หลังจากเมื่อวานเรามีเมนูที่ติดค้างกันอยู่ วันนี้เราก็มาตั้งหม้อกระทะเพื่อที่จะทอดหมูสามชั้น เสร็จแล้วปุ๊บเราก็เตรียมมาหั่นละครับ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำเพื่อที่จะนำไปผัดกับผักคะน้าตามที่เราต้องการ เมื่อวานเราผิดพลาดเป้าหมาย ฝนตกหนักทำเอาถ่านเราก่อไฟแล้ววอดวาย วันนี้เราเลยมาแก้ตัวและคั่วใหม่ หั่นหมูเป็นชิ้นๆ เสร็จแล้วก็นำไปใส่ภาชนะเพื่อที่จะเตรียมตัวไปผัดนั่นเองครับ ต่อไปเราจะใส่พริก พริกแดงที่ผมชอบ วันนี้ผมใส่ประมาณ 10 เม็ด หั่นเป็นชิ้นหยาบๆ พอดีนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มความเผ็ดจัดจ้านของผัดคะน้าหมูกรอบของเรานั่นเอง ยังไม่พอใจผมหั่นอีกทีหนึ่งสับหยาบๆ นะครับ ต่อไปเราก็เตรียมมาสุบทุบกระเทียมที่เราต้องการ ผมใช้กระเทียมหนึ่งหัวนะครับ ซอยยับๆๆๆ ชิ้นหยาบๆ เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เตรียมจะมาผัดได้เลย เตรียมคะน้าที่เราเตรียมไว้หนึ่งกำมือ หนึ่งกำมือนั้นมีประมาณ 10 กว่าต้น แล้วเรามาหั่นสับจนย่นแล้วค่อยนำมาล้างน้ำ เตรียมตัวไปผัดกับหมูกรอบที่เราชอบลงไปนั่นเอง จากนั้นเราก็มาผัดเครื่องแกง พริกกระเทียมให้หอมกรุ่น เพื่อที่จะเอาหมูลงไปวุ้นกับหม้อกระทะ เสร็จแล้วเราก็นำหมูกรอบของเราที่หั่นไว้ลงไปผัดให้ไวในหม้อกระทะ เติมลงไปด้วยน้ำซอสหอยที่เราชอบใส่ลงไปตามต้องการ จากนั้นก็นำด้วยผงชูรสหรือรสดีลงไปใส่ได้เลยครับ ใส่พอประมาณนะครับ ผงชูรสก็อย่าใส่เยอะ เดี๋ยวมันจะทำให้ผมหลุดร่วง เติมน้ำเปล่าลงไปสักหนึ่งตวง แล้วค่อยผัดทุกอย่างให้เข้ากัน เสร็จแล้วนำผักคะน้าที่เราหั่นลงมาใส่ในหม้อ คลุกเคล้าให้เคลียร์คอ แล้วค่อยต่อด้วยการผัดนั่นเอง เติมลงไปนิดนึงด้วยน้ำมันหอย เพราะว่ากลัวมันจะไม่นัว เร่งไฟให้มากๆ แล้วค่อยผัดตามลงไป แค่นี้ก็ได้ใจ ว้าว รู้สึกว่าน่ากินมากเลยครับ ผัดผักคะน้าหมูกรอบ